ค่ะดิซ่าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีจ้าพี่น้องฟังไปสุขุสุขคนว้ายข่อยกะมดมุกเวลาการกินที่พี่น้องจ้าก็เลยเห็นหน้าหมึกสายนะคะซื้อหมึกสายมาโอ้น่าจะเกือบสองโลได้นะตัดหัวออกเอาแต่หนวดมันพี่น้องนี่แล้วก็เอามาเสียบไม้จังซี่นะแรกๆว่าสิย่างย่างมันแข็งนะคะพี่น้องจ๋าอีหลาก็เลยเอามาต้มเอานะคะอ่าจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผักก็จะมีผักหอมป้อมแตงกวาแครอทเบบีนะคะมาจ้ะมามาแซ่บๆน้ำกันเด้อเดี๋ยว
ั บ
อันนี้น้ำจิ้มหนูเอาไว้ให้ป้าน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องจ๋าแซ่บคักขายดีมากเลยนะคะลูกค้าซื้อซ้ำ ขวดหนึ่งกับสองสองร้อยกรัมนะคะพี่น้องจ๋า
อื้อหือ เตะไปสองขวดได้เป็นตัวหนึ่ง โอ
เหนียวตุยๆเด้อค่ะเข้มข้นออกทั้งหมดสามรสนะคะลูกค้าค่ะ ขวดละแปดสิบเก้าบาทเด้อค่ะเอา
เปรี้ยวปากเลย
กินกินเลยนะ
กินเลยกินเลย
นี่
เดี๋ยวปะเดี๋ยวโอ้โห
นี่ต้องอย่างนี้นี่เห็นไหมฮ่าฮ่า
เก็มก้นเบลือนี่ เดี๋ยวมันย่อยอะไรทีนี่
จัดจ้านมากค่ะพี่น้อง
อืม
อืม
อร่อย
เผ็ดใช่ปะ พอจิ้มได้ผล อืม หมึกไม่หยาบนะพอดีเนาะ
อืม
อืม ป้านั่งสูงกว่าหนูอีก
อ๋อ
อืม
ป้าเมื่อจริงไม่จับอืม
อร่อยนะ
อืม อืม มันก็ติดคักแท้
อืม อืม อร่อย
สุดยอดนะนี่ถ้าเกิดได้อยู่ริมเล่นะปะนี้นะโอ้โห
อืม
อยู่ใกล้ท่าเรืออย่างเงี้ย
ว่าอย่างหู้
เลยเป็นหนังเปล่าป่ามึกเนี่ย
อืม ค่อยจิ้มไม่เยอะนะ ค่อยเผ็ดอ่ะ อืมโอ้โหขนาดไม่เยอะ แดงอย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง ใช้น้ำมะนาวสดนะคะแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยพี่น้องด้วยแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืมสิ
ตำสดใหม่ต่อวันนะคะวันหนึ่งก็ อ่าตั้งแต่เปิดขายมาก็ช่วงวันแรกเนี้ยออกร้อยร้อยขวดเนาะพอหลังจากนั้นลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำก็ออกวันละร้อยห้าสิบขวดร้อยห้าสิบขวดนะคะพี่น้องจ๋าคือหมดแล้วหมดเลยเพราะว่าอีหลาไม่ได้เฮ็ดไว้นะพี่น้องจ๋า ตำต่อวัน อืม
เดี๋ยวเอาหมูกรอบมา
เอามาเลย อืม
กินกลัวหมูกรอบ
ไม่การท่วงหมูกรอบพลอย อืม หมูกรอบ แพ็คละหนึ่งร้อยกรัมนะคะพี่น้องจ๋า
แคบหมูแคบหมู
เออแคบหมู
<laughs> หมูกรอบอ่ะ
แคบหมูพี่น้อง แพ็คละหนึ่งร้อยกรัมนะคะราคาอยู่ที่ห้าสิบบาท อืม ส่วนมากลูกค้าจะซื้อไปแบบนี้นะคะ
ซื้อไปจิ้มเล่น
ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ คุ้มเลยร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
อืม ใส่นี้นะ
อืม
มันเป็นหมูสามชั้นเด้อพี่น้องเด้อ จะมีเนื้อติดบ้างปะปลายนะคะติดเบิดเมื่อไรเด้อพี่น้องมันสิบ่แสบ พัฒนาการกรอบขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้องล็อตล่าสุดนะคะที่อัปเดตในคลิปนี้แล้วก็ในรูปภาพหน้าหน้าหน้าแฟนเพจนะกรอบมากสนั่นจอจริงๆอืม
ตามป้า
อร่อย อืม จิ้มกับจี้ฟูแซ่บๆสีซ้ำกันแหงเลยเนี่ย
นั่นเลยดิ มันแซ่บไปหมดเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็แซ่บเหมือนกัน อืม อืม
มันไม่ใช่กากหมูนะคะแล้วก็ไม่ใช่หนังหมูทอดกรอบนะคะพี่น้องมันเป็นแคบหมูสามชั้น เห็นไหมชิ้นมันจะหนา กว่าปกตินะชิ้นไหนเห็นชัดเจนอ่ะเนี่ยเห็นไหมชิ้นมันจะหนา มันไม่เป็นกากหมูด้วยค่ะกากหมูเหมือนถึงเศษหมูอ่ะพี่น้องที่มันเป็นมันอ่ะมันเขาเรียกว่ากากหมูมันจะฉ่ำๆความมันของมันหมู
มีซ้ำจัน
แต่อันเนี้ยมันเป็นหนังหมูหนังหมูแล้วก็มีมันหมูแล้วก็มีเนื้อติดปะปลายนะคะพี่น้อง
ไอ้ไอ้นี่ลอยวะ กากหมูมันกลม
อืม เป็นคนสีแซ่บ
อือหือเด็กชอบอะไรอย่างเงี้ย อืม อะไร
ผู้เฒ่าโปรดระวังในการหย่ำด้วยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวบั่นป้อมรุด
อืม ป้าต้องกินอันนี้เพราะว่าหมูกรอบนี่แคบหมู
อืมเก็บหมูเก็บหมู
อืม เออหมูกรอบไม่ใช่เหรอ
ผมก็อยากกินหมูกรอบอ่ะ
ไม่ได้กินโดนแล้วเนี่ย
<laughs>
มันก็คล้ายหมูกรอบอ่ะเพราะมันทำเหมือนกัน
อ่า
อืม
เดี๋ยวฟูอร่อยมาก
อืม ถ้ารถใดที่ดาบอกว่า ลูกค้าต้องเอา ลูกค้าต้องเฝ้า เพราะว่ามันสวยจริงๆ มันกรอบ อืม คนบักพริกขึ้นมา แล้วก็สลัดออก
กินเปิ้ลเว้ย
อืม อืม มื้อนี้ข่อยใส่ชุดแบบว่า ว่า ข่อยลุกบ่ขึ้น พี่น้องเบิ่ง เสื้อเขียว กางเกงข่อยก็เขียวลายดอก คนเดียวเมืองแต่ปากซอยเย็นหน้าพี่น้อง มีสีแสบกว่านี้อยู่นะ คนผิวผิวผิวน้ำผึ้งผิวคล้ำนะพี่น้องนะ ชอบจะใส่สีประมาณนี้แหละ
อืม
ร้อยไหม
อ่ะ รู้สึกไปซื้อ มาหมึกย่างร้านลุงอะ
ใช่นึกถึงลุงเลยอ่ะ
เนี่ยไปนั่ง นั่งตุ้ง
ตะกี้อยู่ ลาดพร้าวนะพี่น้องนะ อยู่ใต้คอนโดนะลุง ลุงเพิ่นจะมาขายปลาหมึกย่างนะคะ ที่มันหมักหมักเป็นสีอันสีเหลืองๆในพี่น้องย่าง น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บเพิ่นก็มักอันนี้แซ่บนะหลาเด้อพี่น้องไปซื้อมือหนึ่งว่าอันทุกมือเลย ถ้าเพิ่นมาขายนะ ถ้าเจอกันนะวันละสิบไม้ยี่สิบไม้นะ กินจังได๋ก็บ่อิ่มอร่อยมากเลยนึกถึงลุงเลยเนี่ย ว่าสิซออันขอสูตรลุงเล่ามาข่อยกลับเฮียนมาอยู่สารคามก่อนพี่น้อง อืม
ลุงเนี่ยใกล้ดี
อืม
จะทำอร่อย
ลุงก็คนอีสานเนาะ
ใช่
บ้านเฮาเนี่ย
ทำฝีมือ
อืม อืม
เออ
หนูว่าลุงก็คิดถึงเราอยู่แหละ
อืมไอ้พวกนี้มันหายไปไหนวะ
อืม เผลอๆลุงอะกลับบ้านคือเฮานี่ล่ะ
ตอนโควิดเนี่ยไม่มีได้ทำ
อืม เอออร่อยว่ะ
ไปเจอลุงยืนขายอยู่ในตลาดนั่นหรือเปล่า ที่กรุงใกล้ดีอ่ะ
อืม ก็อย่างแรง วันนี้มันไม่มีแดดอย่างเงี้ยดีแล้ว เพราะถ้ามีแดด แดดมันสะอันส่องตาข่อย
มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อืม อืม
อืม กรอบแท้
อร่อยอ่ะ จะมีน้ำพริกแคบหมู แคบหมูออกมาอยู่นะคะพี่น้องจ๋า วิธีการกินแบบว่าชั้นเชิง จะป้านหนูทำให้ดูกะเมือง แงนเรื่องฟ้ายกขึ้น อาปากกว้าง
แล้วก็หยดแต่จมูก <laughs> งามใจ
มีแต่ปลาแหละ
<laughs> ลงใส่มูก <laughs> ปิดจังหวะ <laughs> กรอบจนหวั่นไหว
พากินไหมเป็นแซ่บเนี่ยอ้วน
เลอะเทอะเลย <laughs> กินเลอะดึงเนี่ย
ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ดูพระเอกมิวสิกรู้สึกว่านางจะซูบๆลงนะคะ ความเครียดโอ๊ยน้องไม่อยู่ปิดปิด <laughs> เขาเรียกว่าคนมีน้ำมีนวล ต่อให้ผอมลงแต่ก็ยังมีน้ำมีนวลอยู่นะคะ นางไม่ได้หลับไม่ได้นอนพี่น้อง ออเดอร์หลาย เฮ็ดบัญชี อืม
อย่าซ่อนแอบอย่าซ่อนแอบ
มัว
อุ้ย แม่งว่อนไหม
ไม่หยาบนะเหมือนมึกอ่ะเนาะ
อืม
อร่อย เวลาเฮาสูน เวลาเฮาเครียดเวลาเฮาบ่พอใจ เฮาก็สิเว้าว่า กูบ่น่ามีผัวเลย <laughs> อยู่คนเดียวสบายใจ ไม่ต้องมา ลำบากไม่ต้องแบบไม่ไม่ลำบากไม่ต้องมานั่งแบบทะเลาะอะไรกันอย่างนั้นอย่างนี้ เวลาเครียดให้เขาได้ไหมเนาะ <laughs> เวลาเขาเฮ็ดถึกใจเฮาแล้วเราอารมณ์ดี เขาก็เลยหยอกเขามีความสุขเลยพี่น้องแต่ว่าอย่าไปคิดตอนที่เราโมโหเขานะหรือเขาทำไม่ถูกใจเรา <coughs> ยักษ์เขาสิออกจาก ร่างกายเขาทันทีเลย อุ้ย อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย นึกถึงไอ้นั่นเลยอะ ตอนค่อยเรียนอะ
อ๋อ ยายนึกถึงจะนึก
ลูกชิ้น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 ทอด
มันหลายปีก็ไม่เอามันหลายปีเกิน
ที่ก็บอก ที่ก็บอกลูกชิ้นยืนกินแบบนี้เลย
เขาเรียกว่าลิซ่า
เป็นลูกทอดเสร็จลูกอะไรนี้พอจิ้มน้ำจิ้มปุ๊บแหวบมันดูดเข้าไปโอ้โหไม่อร่อยมาก
มันดูดน้ำจิ้มมา น้องลิซ่า แต่ข่อยก็ไม่ได้ตามกระแสเพิ่นดอกพี่น้อง
ก็ไปยืนกินแบบนั้นแหละ
เพราะว่าข่อยกินดูแล้ว แต่ข่อยเปิดฟังเพลงน้องทุกมื้อเลยพี่น้อง
มันลองเพลงเกาหลีเป็นหรอวะ
มือนึงนี่ <laughs> บ่ต่ำกว่าสิบเที่ยพี่น้อง ใช่ลิซ่าค่ะ
<laughs>
มันต้องมีเอวเด้
ลิซ่าบอกไปลบปานไหม
มันต้องมีมันมันต้องมีมีมีเอว ยายเขาว่าอันแคบหมูเฮาคืออันเนียงก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้องว่าอันน้องก็เฮ็ดที่ใน TikTok ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าที่
มึงมึงเหนียวปะเหนียวปะ
เออ นี่นี่ให้น้องเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว
เอาหยิบเกี๊ยว
เกี้ยวมึงเหนียวบ่ เกี้ยวมึงเหนียวบ่ยังเกาะเกี้ยวเหนียวเตะเตะกูลองมากันนะ เหนียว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 วะ ของข่อยบ่เหนียวได้ของข่อยกรอบ
ไอ้นี่มันเนี่ยนี่มันกรอบเลย กึ๊บเนียนกับปากหายไปเลย
วันนี้นางเป็นกระต่ายแดง
โอ้ กินเปิ้นกับเอ็มไม่เว้ย
โอ้โห อาจารย์มาก อ๋อแคบหมูหมดก้อนนั่นหนวดมืออีก
ไอ้มันปั้นกันไหม ปลาอันนี้มันพิ
อร่อยมากเธอ
อันนี้มันพิเศษมันมีอยู่สี่ไม้เอ้ยสี่ตัว จุ่มเยอะไม่ได้เด้
อืม
มันกินเปิ้ลนะคือเงียบม่วง
อืม
กินไปกินไปอ่ะหมดถุง เธอระยะเจอตุ้งเดียวมันไม่พอ <laughs> มันกินเปิ้ล
อืม
ป้ากระเด็นมัน <laughs>
โอ้ยบอกมันเห็นหูใหญ่กันนี่เด้อ
เปิดฟ้า
เมืองในพี่น้องหูไหม
เดี๋ยวเวลาซื้อนี่
เอาเจ้าเสื่อน
ซื้ออย่าง
เสือเลื่อนอหย่างมามาเจ้าคือบอกไม่ข่อย
เอามันก็นอนแช่ตู้เย็นแล้ว
<laughs>
มันง่วงนอนอยู่
ลีโอนะพี่น้อง
นี่กินกับหลีโอนี่ไอ้ยะ ร้อยนัด อื
ถ้าเอาเรื่องบักสองเศร้าเลยพี่น้องว้าย
ม
มักคักเด้แต่ว่าถามว่าได้กินไหมบ่ <laughs> เพราะว่าถ้ากินแล้วมันทำงานไม่ได้นะพี่น้องอีหล่าเป็นคนที่ถ้าสมัยตอนเป็นสาวใหม่ๆนะพี่น้องนะถามนี่ดูนะฉันฝึกปรมาจารย์ในการกินแอลกอฮอล์นะพี่น้อง <laughs> มาจากวันละแบนเป็นวันละกลุ่มนะจากวันละกลมเป็นวันละสองกลมนะพี่น้องนะเล่นช็อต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 นะฝึกแบบที่นี่นะตะกี้ตอนเป็นสมัยวัยรุ่นๆนะคะพี่น้องจ๋าปัจจุบันนี้อยากกินบันได ก็ไม่ได้กินพี่น้องเพราะว่า ถ้ากินแล้ว ทำงานไม่ได้ค่ะ ถ้ากินแล้วพี่น้องน้อง ไหลไปหอดพุ่นข่อยได้ไหลบ่แม่นเหล่าไหลข่อยนี่ไหลไหล ไปน้ำมันหมดสอดแจ้งกับบ่เศร้าพี่น้องจ๋าหลากก็เลยเลือกที่สิบ่กินนะคะพี่น้อง กินแล้วไหลกินแล้วทำงานไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานบ่โอเคถึงอีแม่ดานะคะพี่น้องจ๋าหลากก็เลยเลือกที่ว่าฉันไม่กินดีกว่า ขณะเวลาที่เราทำงานนะพี่น้องเอาพี่น้องก่อนเฮาสิจากกันไปนะคะอีหลาฝากโปรโมชั่นพิเศษนะหลายๆคนถามมาว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของอีหลารสชาติอร่อยจริงไหมแนะนำเลยนะคะอยากให้พี่น้องลองชิมมึงนะคะเพราะว่ามีการสั่งซื้อซ้ำเยอะมากนะคะพี่น้องจ๋าอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพี่น้องจ๋าใช้น้ำมะนาวสดนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยพี่น้องเด้อสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งถึงสามเดือนเลยนะคะย้ำว่าในตู้เย็นนะคะช่องฟิตแต่พี่น้องโอ้ยย่าอาจหลานได้พี่น้องจ๋าเก็บได้มอดหาเดือนเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละค่ะหนึ่งขวดขนาดสองร้อย มิลลิลิตร นะคะพี่น้องราคาที่แปดสิบเก้าบาทนะคะไม่รวมค่าจัดส่งด้วยพี่น้องจ๋าแล้วถ้าใครที่ตอนนี้กำลังมาแรงโปรนี้นะคะมาแรงมากเลยพี่น้องจ๋าโปรนี้มาแรงมากเลยนะจ๊ะ แคบหมูเด้อแคบหมูสามชั้นเด้อพี่น้องจ๋าหนึ่งห่อหนึ่งถุงเนี่ยขนาดอยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทเด้อพี่น้องจ๋าไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ โปรโมชั่นนะคะแพ็คคู่แบบนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่รวมส่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋าใครสนใจเดี่ยวก็แคปใครสนใจเดี่ยวก็แคปใครสนใจคู่ก็แคปมานะคะพี่น้องจ๋าทักแชทมานะคะแล้วก็ส่งรูปมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะย้ำว่าล็อตนี้แคบหมูนะคะกรอบสนั่นจอสวยงามมากอยากให้พี่น้องได้จับจองนะคะพี่น้องจ๋าเอาสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า